มันดังได้เป็นหมู่บ้าน กลองกิ่งนี่ สิมาซอยเชียงเมียงสิไปรบทางลาว แต่ว่าก็บ่สู้ลาว เขาเอากลองบักแข้งตีขึ้น มีพญานาคมาซอย ไปขอสองเทื่อสามเทื่อ คันว่าเป็นนำกลองบักแข้ง กลองอันนี้ล่ะ เอาไปเผาถิ่มซะว่าซั่น เจ้าไทยเวียงจันทน์ เจ้าชีวิตเวียงจันทน์ก็มันสิชั่วแม่มันสิบุ อีล่า เขาเลยเย้า เอาไปเผาไฟ บาดนี้บ่มีผู้ซอยแล้ว เชียงเมียงมันหัวดี บ่มีผู้ซอย ตีไปไหนพญานาคก็บ่ขึ้นมา มันไปตายใส่พญานาค มันไปขอนอยู่สะโนดพุ้น พญานาค แต่ว่านี่ล่ะจั่งได้สืบมาประวัติของต้นบักแข้งมาเฮ็ดกลอง เรียกว่ากลองกิ่ง กลองกิ่งนี่มันคือว่ากิ่ง กลองกิ่งนี่มันมีเสียง มีตุ้ม มีโมง มีกิ่ง มีแส่ ตามตัวแข่งมาตั้งสมัยเป็นเณรแข่งมา ซุมรุ่นบ้านง้อย บ้านดงยวด บ้านขาว บ้านนาคา บ้านทอน เคยมาแข่งกัน ตายเบิดหรอก เหลือแต่ตัว ตายได้จากเบิดหรอกนี่ เสียงกลอง มันตีขึ้นมันดังตุ้ม มีตุ้ม มีโมง มีกิ่ง มีแส่กัน เพราะผู้ใดได้หลายเสียงกับผู้นั้นชนะ นี่จะเป็นกลองกิ่ง อันไปตีมาแต่ละหม่อง แต่ละหม่องแข่ง ชัยภูมิมันก็บ่กิ่งบ่แส่ ไปตีกาฬสินธุ์ก็บ่แม่น บ่กิ่งบ่แส่ ไปอุบลก็บ่กิ่งบ่แส่ มีแต่ดังเติบเติบตามตามไปซะแล้ว กลองเขาเจ้าไปนครพนมตีด้วยกัน เขาเจ้าก็พระรวยๆ กว่านี้เนาะ นครพนม เคยมาแข่งงานทุ่งศรีเมืองอยู่เด้ นครพนม มันก็บ่ชนะ คือของโนนสว่างจังบอก ไปแข่งมาเบิดแล้ว เพชรบูรณ์ก็มาแข่งก็บ่สู้ กลองดีกลองกิ่งแท้ กลองซุมนี้มันต้องกินน้ำ เข้าน้ำ ดังไปหลายหมู่บ้านนะ บ่แม่นน้อยๆ แต่อาตมาตีอยู่วัดโนนสว่าง อำเภอกุดจับ ยังได้ยินนะ ยังมาแลก อำเภอหนองแสงก็ได้ยินนะ มันไปนำน้ำเลยกลองกิ่ง สมัยโบราณเพิ่นตี ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นจะมีกลองกันแล้วตีไว้ จับโจร จับขโมย มันดังไปหลายหมู่บ้าน เพิ่นบ่มีเครื่องกระจายเสียง สมัยโบราณเพิ่นสิตีกลองกิ่ง ตีขอ ตีอันนี้ล่ะ เรียกว่ากลองกิ่ง กลองเสง อมนะโมพุทโธเป็นเค้า ข้อยสิเว้ากาบเสงกลองกิ่ง ตั้งแต่กี้ตกแต่งเนาดา ความเป็นมานิทานแต่เก่า เพิ่นเป็นเค้าพาเห็นธรรมธรรม ตั้งแต่ปู่กษายาสังกะสี ต่อมานี่ตะเวนเกิด มันบ่อยากให้เว้า อดีตประวัติ ต้นบักแข้งเกิดอยู่เมืองอุดร ตะออนซอนยาพ่อยาแม่ ให้มาแวะมาเบิ่งนำกัน พูดเอา ก็ได้เอามา ใบดูใบหาด ใบยูงใบดูใบบักมี่ เอามาเสงเฮ็ดเสงกองกิ่งว่าซั่น กองไฟสิดีว่าซั่น เอามาตีใส่กันลองเบิ่ง ซ่างบ่ดี มันสิขายหน้า ซ่างจังซี่อย่าเอามาทำ มันมีคำเสิร์ง เดอยู่ดีข้ามเขตเวียงจันทน์ว่า เอามาแข่ง ไปเซิงใส่เวียงอุบล ไปเซิงใส่เขาเจ้า อาจังปาง เพิ่นว่า อาจังปาง เพิ่นว่า ให้มันขาดจังปาง อาจังปาง เป็นขี้นางเทียม เพิ่นว่า ไปแข่งใส่ อันนี้เว้ายังว่าเว้าเพ้อ เว้าบอกมันแม่น ไปแข่งที่อุบล ไปแข่งชัยภูมิ แข่งเซิงตามฮีตตามคอง มันมีคำเซิง คำขยา คำเซิง ขึ้นอ้อย่อคู่ละเสงกอง ละเสงกอง เสงตามโบราณโบราณ โตเกิดมาก็ซ้ำนี่ล่ะ บวชเป็นเณรเพิ่นมาเสงกอง จนเพิ่นตายเบิดแล้ว มีเบิดละเขตอุดรเฮา แต่บ้านอื่นแต่วัดอื่นบ่คือกัน มีอยู่แต่ว่าบ่เป็นของจริงคือเฮา บ่กิ่งบ่แส กองชุดนี้มันต้องกินน้ำ เข้าน้ำทีละก้าวด้วยร่างกาย กินน้ำเรียบร้อย งมลงน้ำออกเรียบร้อย ตีเอาขันเอาเสียงนี่ มันจังดังเด้ คันบ่ได้กินน้ำบ่ดังของอันนี้ เป็นจังซั่น คันหน่วยใหญ่มานี่ หน้า 60 ไปกินน้ำเป็นหาบ เป็นกระคุ เอาน้ำใส่ ไปแข่งใส่ เขาว่า โอ้ย เอาน้ำใส่ มีแต่มันสิขาดสิเปื่อยว่าซั่น เขาเจ้าไปเสงใส่อันกาฬสินธุ์ เขาว่าบ่เคยเห็น บ่เคยเห็นก็เบิ่งซะเกินเลย เอาน้ำใส่เลย ขันเอาขี้ผ้าเขาแล้ว โอ้ย มันละดัง ดังหูดับตังใหม่ นี่กองกิ่ง บ่แม่นว่าไปเลียนแบบบ้านอื่นบ้านไกลไสมา มันเป็นของเมืองอุดรโดยตรง หน่วยเก่าก็มียังหลายยังหลายอยู่ แต่ตุดเลยอนุรักษ์ไว้ อย่ามันเบิด ต่อไปลูกหลานเขาสิรู้จักกองเสงกองกิ่ง เขาเคยมาสัมภาษณ์ คุณนักเรียนมาสัมภาษณ์ กองกิ่งเพิ่นว่ามีแต่กาฬสินธุ์ว่าซั่น บ่แม่น ของเมืองอุดรก็มี เพิ่นใส่ค้อนตะกั่ว ตามโบราณเพิ่นใส่ไม้เค็ง นางเค็ง หลอมนางเค็งเลย ใส่ค้อนตะกั่วตี เดี๋ยวนี้ถูกก็เลยว่ามันสมัยใหม่แล้ว ก็เลยเอาค้อนเหล็ก มันสิง่าย ค้อนลวด ค้อนเหล็ก เอาไป แล้วก็เพิ่นก็หลอมนางไม้เค็ง ไม้นางขาม ไม้นางโก เฮ็ดค้อนมัน อันนี้เรียกกองกิ่ง กองเสง คือเขาเรียก เข้าใจอยู่ตั๊ว คันบ่เข้าใจสงสัยถามมาโลด บ่ยากดอก เรื่องกอง เพราะว่าฮู้จัก เฮ็ดด้วยมือเจ้าของ เป็นช่างเลย บ่ไปเอาของผู้อื่นมาเฮ็ด เอาตั้งตัว เอาหน่วยเก่าโบราณเพิ่นเคยเฮ็ด เพิ่นเคยเฮ็ด เคยเสง เอามาเบิ่งใส่กัน เอามาเสียน เดี๋ยวนี้มันสมัยใหม่แล้ว มันใส่โฮงเสียนเอาโลด ผู้เพิ่นเซียนก็ตายหนีจากเบิดแล้ว ผู้เพิ่นเฮ็ดก็ตาย เหลือแต่โตผู้เดียว ซุมเฒ่าๆ ก็เขาก็ลงเบิดแล้ว ประวัติมันมาจั่งซั้น บ่แม่นพ่อใหญ่ตั้งเฮ็ดเอาเองบ่ ว่ามีมาแต่พ่อแต่แม่เฮาพุ้นเด้ ว่าซั่น กองเสงกองกิ่ง มีมาแต่เมืองอุดรพุ้น ความตั้งบ้านตั้งเมืองไป อันนี้ประวัติกองกิ่ง ผู้เกิดไปใหญ่รุ่นพ่อตาก็จะฮู้จักดี คนโบราณเพิ่นก็ยามบุญเพิ่นสิมีการเสงกอง บุญกฐิน บุญผะเหวด บุญเดือนหก เพิ่นสิเสงกองกิ่ง เสียงมันแว่งแว่งแว่ง มีตุ้ม มีโมง มีกิ่ง มีแส ด้วยนั่นตีมันดูเป็นเสียง อันนี้เขาโป่งกิ่ง โป่งแว่งเนี่ย คู่เด้อ ตี ตีมันจังเด้อ ของที่มันขาดน้ำ มันกินน้ำ น้ำมันแห้ง มันด้วยดินคู่นี่ลูก เพิ่นตีสิบาท ยามเพิ่นตีสี ตีเสียงกันนี่ เสียงคือแข่ง เพิ่นสิหันหน้าใส่กัน หันหน้าใส่กัน ฟัง หน่วยใดมันออกกิ่งออกแสหลายเสียงกันชนะ เอาหันหน้าใส่กันตีเบิ่งดู ให้ญาติโยมฟังเบิ่งกันนะ เอาน้ำผิวให้เนี่ย
จำลองการแข่งขันนะครับ
มันน้ำแห้ง เอาน้ำผิวหน้า ตามที่กิน กินทั้งในมันออกจากจากจาก มันกินน้ำ คันบ่ได้กินน้ำบ่ได้คือคนนี่ละ กินข้าวกินน้ำ เห็นแม่ออกสาวแฮ่งดังดีกอกันดี เห็นผู้เฒ่าหากใส่น้ำใส่
นี่จำลองการแข่งขันจริงนะครับ ก็จะหันหน้าประชันกันนะครับ ว่าใครจะดังกว่ากันนะครับ
โบราณเพิ่นเอิ้นว่าเสง สมัยคู่มื้อนี้ว่าแข่ง แล้วคนเพิ่นเอาเทียนตั้ง เอาหูฟัง มีตุ้ม มีโมง มีกิ่ง มีแส หน่วยใดมันออกแสหลายก็ไปแบบนึง หน่วยใดมันโป่งแหว่ง โป่งกิ่ง มันมีโป่งกิ่ง โป่งแหว่ง
สังเกตเสียงจะเห็นว่ากลองจะเหมือนกับตีโลหะนะครับ ดังกิ้งกิ้งกิ้งนะครับ จะไม่เหมือนตีหนัง ตีกลองทั่วไปนะครับ มีเสียงดังเหมือนดังตีโลหะนะ ดังกิ้งกิ้ง จะเป็นที่มาของกลองกิ่ง
ผู้ใดบ่เคยเห็นก็ให้เบิ่งไว้ จำไว้ ตีพร้อมกันเลย บ่เก่งปานใดเว้ย ถ้าไม่เก่าล่ะ ยังที่ถามอีก ไม่รอฟังล่ะ กองหิวน้ำ กองบ่ได้พอน้ำ
ครับ ถามหลวงพ่อครับ สมัยก่อนนี่เพิ่นนิยมแข่งขันกันหลายปานใดครับ แถวแถบเมืองอุดรเฮานี่ครับ
ไปแข่งเนาะ ไปแข่งตะกี้มัน ข้อยแข่งกันมีบ้านง้อยหนึ่ง บ้านนาคาหนึ่ง บ้านขาวหนึ่ง บ้านหนองยอดหนึ่ง บ้านหนองแตงหนึ่ง หนองวัวซอ บ้านพันเหมียนหนึ่ง มาแข่งกัน หลายเด้ แต่ละกองมันหลายเด้ มันตายหมดแล้ว เหลือเท่านี้ มีแต่กองเก่า เอามาจูดมาหยัง กองบ้านนาคานี่ดังม่วน กับบ้านหนองยอด มันมาของมาสู่โนนสว่างคือเก่าไปใส่ มาสู่ ของเพชรนะ ไรด้าคำแก้ว ของมันก็ดังดีคือกัน มันก็ได้ ของตายแล้ว เขาเจ้าตายดีจาก โอ้ย ได้กินก็บ่เห็นปู่เนาะ ว่าซั่น เฒ่าแล้วก็สิตายดีจากกัน เลยตายก็ตาย ก็พ่อใหญ่มันเฒ่าแล้วหั่น เพิ่นเป็นช่างกลองเลย ช่างกลอง ตัวกัน จังได๋เนาะ กลองมันสิกิ่งคือแสคือเพิ่นว่าซั่น ไปเอาหน่วยเก่ามาเบิ่ง มาเฮ็ด เฮ็ดมันบ่ดังกิ่งบ่แส เอาไปนอนไว้ข้างกุฏิ ตัวก็นอนกอดกลองอยู่ ทั้งกอดทั้งชมทั้งยองมัน เฮ็ดจังได๋มันจังสิม่วนสิกิ่ง มาขูดเอาง่อง มาขูดสองเที่ย มาเฮ็ดเบิ่ง มันจังออก จังฮู้จักมัน โอ้ย เป็นจังซี่เด้ กลองกิ่งว่ะ มันมีแส มีตุ่ม มีโมง ผงมันเป็นจังซั่น ผงมันเป็นจังซี่ ผงแต่ละหน่วยบ่คือกัน ผงหมากงิ้วตัดเคิ่งหนึ่งจังหนึ่ง ผงซ่วยดังจังหนึ่ง บ่คือกัน มันว่าไปแข่งล้มหนึ่ง ล้มสอง ล้มสาม ล้มหนึ่งคือหยัง คือล้มขี้พ้า ล้มสอง ล้มขี้พ้า ล้มสาม ล้มสามนี่คักแล้วกลอง ฮอดสี่นี่มีแต่หนุน ขาดก็ขาด อยู่ก็อยู่ ใส่หนังริ้วนี่ล่ะ หนังก็หนังควาย หนังควายก็หนังควายแม่เนี่ย มันจะเคี้ยว หนังควายสิเผิงมันบ่เคี้ยว หนังควายแม่มันบาง มันดี มันเสมอเด้ ควายเฒ่าเด้ ควายเฒ่า ควายหนุ่มมาหุ้มบ่ได้ หนังอันนี้ ทางอุบลเพิ่นใส่หนังงัว เพิ่นใส่หนังงัวตีเลย ทางอุบลตีมาเยิง เยิง ตึง เยิง เสียงกลองอุบล เยิง เยิง เอิง เอิง โจโก้ ตึง เป็นตึง ว่าอุบลเพิ่นตี เอ้ย ดังจังซี่ ต้องอุดรเขาเป็นดังกิ๊กกิ๊ก ต้องนครพนมมัน เอาคือหมาฮ้อง ไม่ได้น้อย นครพนม เพิ่นตีใส่นางเทียม นครพนมดังผีเหย้า ผีเหย้านครพนมเพิ่นตี มันมาเสียง โอ้ย มันละดังบ่คือของเฮา มันดังไปต่างๆ นานา นครพนมไปตีมาแล้ว ดังไปเทื่อหนึ่ง กาฬสินธุ์มันเอามาแข่งกัน ดังแก๊กแก๊กแก๊ก โอ้ย ว่ามันไปแย่ก็อะไร ใบก็เพิ่นเอาแส้ตี เวียงกสิณกะใส กองแส้ กองแส้ตีมันละ เอาแส้ตีมันก็บ่ม่วนบ่ห่าวบ่ร่วงแล้ว มันบ่เป็นกลองกิ่ง กลองกิ่งมีตุ้มมีเมือง มีกิ่งมีแส้ เสกกันว่าคักแล้ว อำเภอกุมภลาไสย เจ๋งแล้ว ว่าเป็นตาเอา ข่อยบ่เอานกเป็นเจ้าดอก ไปเบิ่งเบิดแต่ละจังหวัด มาเบิ่งใส่กัน มันก็บ่คือของอุดร ของอุดรมันก็ตีขึ้นไปห้างไม่บายแล้ว โอ้ย อ่อนซ้อนได้ยินเสียง อยากฟ้อนอยากรำหลงฮอดผัวต่อไป อ่อนซ้อนเสียงกลองหลาย คักหลาย ถืออ้อมกลองเพิ่นรำขึ้นร้องขึ้น โอ้ย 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 อ่อนซ้อนเด้ อยากได้ผัวอีกจัก 10 คนเด้ ว่าซั่น ยายอีได้หนึ่ง เพิ่นได้ยินเสียงกลองกิ่ง ก็ได้ผัวเลยก็จะแซ่บสีนัวเนาะ กลองกิ่งคักกระดองกระเดียว่าซั่น ไทเลยก็เอามาตีแล้ว ไทเลยด่านซ้ายแล้ว เอามาเสก บ่ย้าน บ่ย้าน ไทเลยก็ว่า ดังแท้ๆ แท้ๆ ตีเขา มันละบ่คือเฮา มันเยิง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 ไปของไทเลยนะ ไปตีแล้วด่านซ้าย ด่านซ้าย คัก บ่ย้าน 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 ว่าซั่น ของไทเลยมันว่า นครพนมก็ว่าคัก มันก็ว่าคัก จะมันคักอีหยัง เอาไปตี มันก็ยอม ยอมของอุดรนี่แหละ
ครับ ขอบพระคุณครับหลวงพ่อครับ ต่อไปจะให้ท่านอาจารย์ยุทธการ รอดขวัญเมืองนะครับ ได้ลองอธิบายเกี่ยวกับส่วนประกอบของกลอง